อันนี้จะมา recheck ก่อนแพ็คจัดส่งลูกค้านะครับ มาดูความเรียบร้อยโดยรอบ กระดาษต่างๆ ก็พวกพลาสติกต่างๆแกะออกได้หมดเลยครับ มาดูการทำงานมอเตอร์ครับ มอเตอร์ทำงานได้2ระบบ ไฟบ้าน ตัวนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลย ไม่ต้องใช้หม้อแปลง ส่วนแบตเตอรี่มีสายพ่วงตัวนี้ให้ครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ ห้ามคีบสลับขั้ว หรือว่าเสียบสลับขั้วเด็ดขาด ตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบต ไฟจะออก 12 โวลต์เท่ากับแบตเตอรี่ครับ ก็คือใช้แทนแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ใช้ได้ตั้งแต่ไฟแอร์แบตมอเตอร์ไซค์ครับ ใช้ได้เลย เพราะว่ากินไฟน้อยมาก เคาะมาขวามืออันนี้เป็น 220 โวลต์ เป็นไฟบ้านครับ ใช้งานด้วยไฟบ้าน ไฟแสดงสถานะสีแดง ใบพัดกลนิ่งเรียบ มอเตอร์สามารถปรับกลเร็วได้ครับ มี mark การกลรอบที่เหมาะสมให้คือจุดสีแดงตรงนี้ ตรงกลางคือปิด เคาะมาฝั่งนี้คือทำงานด้วยแบตเตอรี่ครับ ทำงานแล้วไฟโชว์แล้ว การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ แยกชุดมอเตอร์ออก เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ อันนี้รับประกันให้ปีหนึ่งครับ ตัวนี้ห้ามล้างน้ำห้ามโดนน้ำนะครับ เป็นระบบไฟ ส่วนที่เหลือทั้งหมดล้างน้ำได้เลย เดี๋ยวจะใส่ไปไว้ให้ในหม้อนะครับ หัวเตาแก๊ส ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดสุดครับ แบบนี้ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้น เน้นเลยว่าแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ หน้าตาแบบนี้หรือว่าสำหรับถังใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าเกลียวอยู่ด้านหลัง ที่มีวาล์วปรับด้านบนของตัวนี้อีกทีหนึ่งแต่นั้นจะเป็นแรงดันสูงนะครับ ใช้ไม่ได้เด็ดขาด เดี๋ยวมาดู ถ้าเราเซตถูกไฟที่ได้ต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ ดูกรณีถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุด สีแก๊สที่ได้จะเปลี่ยนสีทันทีแบบเนี้ยคั่วไม่ได้ครับ ให้เราเซตให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ก่อน แล้วค่อยใช้งาน แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิทครับ โอเคครับ